เฮ้ยฟาร์มมาตั้งนานแล้วไม่ตัดสักทีเลยเฮ้ย
ต้องนี่เลย Chokie Store ร้านรับฟาร์ม Blox Fruits คิงพีทเท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกดผลปีศาจและ game pass
มีแค่นี้เองเหรอฮะ
ยังไม่พอ ยังรับบริการกดเพชรใน All Star อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ฮ่าฮ่าร้านดี พี่เละทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ID Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก่งและก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
<coughs> โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผม Red DeMon นั่นเอง ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Project XL ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ย Project XL เนี่ยคือได้ยินว่ามันเป็นเกมแบบแนวรวมอนิเมะแต่เท่านั้นยังไม่พอ มันมีแบบผลปีศาจด้วยไง ก็ตอนนี้ผมได้ไปเล่นมาแล้วนิดหนึ่งเวลผมอยู่ที่ 27 แล้วผมก็มีพลัง Voice เดี๋ยวเราใช้พลัง Voice ให้ท่านผู้ชมดูดีกว่ากดตัว E นี่ไม่โดน เอาใหม่กด V นี่เป็นไง เป็นไง ต่อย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 นี่เป็นไง เป็นไง ใครว่าไม่เท่ล่ะเฟี้ยวจะตาย Voice นี่เฟี้ยวจะตาย โหดนะ มันก็ไม่ได้แย่นะสำหรับผู้เล่นใหม่ <laughs> สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะโอเคท่านผู้ชมแล้วเกมนี้เนี่ยผมได้ยินว่ามันมีผลปีศาจด้วยนี่เฮ้ย อ๋ออันนี้ผมจำได้ละ <laughs> ผล voice ที่ผมใช้เนี่ย <laughs> โอ้เอ้ยอะไรท่านผู้ชมนั่นอะไรอะ อะไรอะเฮ้ย ผลอะไรอะเดี๋ยวขอแคปรูปไว้ก่อนนะผู้ชม ผลอะไรวะเฮ้ยผมไม่เคยเจอ กินเลยละกัน บาสเหรอเฮ้ย เฮ้ย จริงๆเนี่ยเกมเนี้ยมันจะคล้ายๆกับ Project X นะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลองกด skill ตัว E ดิ
ว้าว
ทำไมวงมันเล็กจังวะ ตามเมาส์ปะ ไม่โดน เดี๋ยวท่านผู้ชมผมขอกินใหม่ เอ้ยพูดผิด <laughs> รับ quest ก่อนรับ quest ก่อน ผมไม่รู้นะว่าพลังนี้เป็น magic หรือเปล่า แต่ว่าผมเนี่ยได้ทำการฟาร์ม magic มาแล้วนิดหนึ่งคือผม auto click อะ นี่ น่าจะเป็น magic นะท่านผู้ชม นี่เฮ้ย โหดนะ โหดใช้ได้ นี่ เฮ้ย เฮ้ยโหดอยู่ โหดอยู่ เป็น magic แน่นอน เออใช่เป็น magic แน่นอนต่อยแล้วมันเพิ่มค่า magic โอ้โหดีมาก แล้วก็เกมนี้เนี่ยมีระบบ shop อันนี้คือ game pass setting ก็มี setting ต่างๆด้วยมีเนี่ยหน้าจอมันจะไม่สั่นมี fast mode มี item game pass GUI อันนี้น่าจะเป็น EXP มั้งอันนี้ซ่อนผมทิ้ง อันนี้เปลี่ยนตัวละครมีโค้ดให้ใส่ด้วย แล้วก็นี่ก็จะเป็น stat บอกเนาะตอนนี้ผมก็เป็นเผ่ามนุษย์เนาะมีพลังเป็น blast นะครับผมมีอะไรบ้างเนี่ยต่างๆเนี่ยมี stat ตรงนี้มีปุ่มปิดเสียงมีปาร์ตี้ drop ability ก็ได้เดี๋ยวไป drop นี่ก็จะกลายเป็นไอ้นี่คืน นี่เป็นคัมภีร์ ไม่รู้นะว่าเอาให้เพื่อนได้หรือเปล่า นี่เพิ่งได้พลังใหม่มันก็ขอนิดหนึ่งละกัน นี่แต่ว่าผมไม่รู้นะครับผมว่าเจ้า Project XL เนี่ยสามารถที่จะกดไอเรียกว่าอะไรวะไอกดไอ ที่มันจะ ผมไม่รู้จะอธิบายไงดีอะท่านผู้ชมเอ้ยผมเจออีกแล้วอะ ผลเดิมเลยงั้นโยนทิ้งไหมเอาโยนทิ้งไม่ได้ด้วยจำเถอะที่ไอตอนจำท่านผู้ชมจำตอนเกมเก่าได้ไหมตอน Project X อะที่มันจะมีกดตัว R เพื่อ Awake อะอันนี้ผมจำไม่ได้เอ้ยผมไม่รู้ว่าภาคเนี่ยมี Awake หรือเปล่านั่นเองเฮ้ยท่านผู้ชมเราลองไปดูเกาะใกล้ๆดูไหม เกมนี้เนี่ยไม่ใช่ เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่เกมวันพีชแต่ดันมีผลปีศาจเฉยเลย <laughs> ก็สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่เบื่อเกมวันพีชจากช่องผมแล้วก็มาดูได้เอ้ย น้ำที่สามารถเดินได้ <laughs> เฮ้ยไปฝั่งนู้นกันดีกว่ามาดิก็มาดิครับก็มาดิครับเดี๋ยววิ่งไปฝั่งนู้นกันอันนี้คืออะไรอ่ะ คนรับ quest เหรอเอ้ยผมชอบเอฟเฟกต์อ่ะ Welcome to อ่านไม่ออกช่างมันโอเครับ quest เอา รับ quest ได้ปะ อันนี้มันเป็น quest ป่ะท่านผู้ชมหรือว่ามันไม่ใช่ quest วะ ไม่ใช่ quest เนาะ บนเกาะนี้หรือว่าจะมีแต่พวก รวมเหล่าแอดมินป่ะแอดมินเกม น่าใช่นะไอเกาะนี้น่าจะเป็นเกาะรวมเหล่าพวกแอดมินนะครับผม โอ้เสียเปล่าเลยอะมาเกาะนี้เสียเปล่าเลยอะ น้ำก็ยังวิ่งบนน้ำนี่อีกเนาะ <laughs> เกิน ท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมลองไปฝั่งทางนี้ดีกว่า ไอ้ฝั่งนี้ก็มีเกาะนี่ไงต้องมาฝั่งนี้ดูบลัสไง เฟี้ยวมากเลยดูดิ โอ้โห เฮ้ย เงินนะท่านผู้ชมเงินไม่รู้ว่ามีค่ายังไงนะในเกมนี้ก็ใช้ไปเถอะ มันวิ่งเหยียบน้ำได้หมดเลยใช่ปะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าใช่หรือเปล่าแต่มันเหมือนมันจะวิ่งเหยียบน้ำได้หมดเลยนะ อันนี้คืออะไรท่านผู้ชมไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชมมันคืออะไรอ่ะ อันนี้สำหรับคนไหนที่รู้เนี่ยฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมว่าเกาะนี้มันคืออะไรนะผมขออนุญาตแคปภาพเก็บไว้นิดหนึ่งสวยดีอ่ะผมชอบอ่ะ ผมอยากได้ตอนปล่อยไฟด้วย นี่โคตรเท่อะบอกเลย มาท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะลองไปดูฝั่งทางนู้นกันดีกว่าว่าฝั่งทางนู้นเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะพอดีว่าผมเนี่ยเพิ่งเป็น new player ไงยังไม่รู้อะไรมีบลาไอ้บา จะรอเรือทำไมล่ะเนี่ยบลาไอ้บา โอ้โห มีมอนให้ฟาร์ม ผมเจอผลไว้อีกละไม่เอานะเอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ ไอ้อะไรอีกแล้วเอ้ยผลเดิมปะโอ้อันเดิมเลยอะไม่เอาเอ้ยท่านผู้ชมอันนั้นอะไรอ่ะ เงิน อันนี้คืออะไรอ่ะท่านผู้ชม คุยไม่ได้เนาะอะไรเนี่ย อันนี้เป็น quest โอ้ผมตีไม่เข้าได้ดีประเด็นดูท่านผู้ชมดูผมตี แล้วมันจะตายตอนไหนล่ะเนี่ย โอ้โหถ้าผมตีนี่มันจะตายตอนไหนก็ไม่รู้มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปสำรวจ map กันดีกว่าเกมนี้เนี่ย ผมไม่รู้นะว่ามันจะเป็นระบบฟาร์มคล้ายๆกับ ตอนภาคเก่าหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองไปดูดิ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ คืออะไรท่านผู้ชมทำไมมันยังไม่มีทางไปที่อื่นหรอ ตอนนี้เหมือนผมจะเห็นอยู่แค่เนี้ยท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่รู้นะว่าระบบเกมเนี่ยทำเกาะอื่นมาหรือยังหรือว่ามันมีแค่นี้จริงๆอันนี้ยังไม่รู้นะอันนี้ยังไม่รู้นะเดี๋ยวขอลองวิ่งวนไปวนมาในเกาะก่อนแต่มันมี quest ให้ผมรับอยู่แค่เนี้ย เอา ไม่มีอะไรเลยเหรอ ช่างมันท่านผู้ชมน่าจะมีประมาณนี้มั้งเกมเนี่ยน่าจะแบบมีฟาร์มมีอะไรแต่ว่าผมว่าน่าจะไม่ใช่นะ น่าต้องมีไปไกลกว่านี้อีกอะเพราะว่าถ้าแค่นี้มันน้อยเกินไปอะ สำหรับเกมประมาณนี้ก็น่าจะมีเยอะกว่านี้แหละมาเดี๋ยวเราลองมาตีกันต่อดีกว่า เมื่อกี้รับ quest แบบ พวกได้เวลเยอะอุ้ย โอ้ยเกือบก็คือใช้พลังแล้วจะกินไปทำไมไม่รู้ ตอนเป็นผลปีศาจไง ไม่ใช่เกมวันพีชแต่มีผลปีศาจ นี่ฟาร์มโคตรจะเร็ว เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยว AFK อีกดีกว่า นี่ AFK auto keyboard เนาะแค่เรากดต่อยเฉยๆเราก็ได้ EXP ละ ปั๊บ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 เรียบร้อยตัวนี้ตาย ผมไม่เคยปลดล็อกพลังอะไรถึงเวลไอถึงขั้น2เลยจริงๆ ฟาร์มได้แป๊บหนึ่งแล้วเบื่อ นี่ ต่อยจึ๊บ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  นี่ โคตรชิวอะ แค่ใช้พลังไฟก็ฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลย นี่ตอนนี้เหลือเดียวเรียบร้อยเป็นไงแค่ใช้พลังไฟก็ฟาร์มง่ายขึ้นเลย เฮ้ยท่านผู้ชมด้านนั้นมีอะไรด้วยเดี๋ยวไปดูต่อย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  ปล่อยไฟดันไปอีกต่อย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  เรียบร้อย easy มาก ต่อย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 ยิงไฟใส่ ต่อยเฮ้ยท่านผู้ชมอ๋อดู ability up เรียบร้อยเวล31ละNever too strong for อะไรช่างมันเถอะเอ้ยเดี๋ยวผมลืมดูตรงนี้เลยอะ มันคืออะไรอ่ะอ๋ออันเดิมนี่ว่ะอันเดิมนี่ว่ะตอนแรกนึกว่าจะออกยากออกง่ายง่าย เอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรครับผู้ชม เอ้ยหมวก เอ้ยผมมีหมวกด้วยอันเนี้ย Iron Man Iron Man คืออะไรอะ Hat Hero Iron Man คืออะไรเมื่อกี้ผมได้อะไรไม่รู้ Iron Man อะไรสักอย่างไม่รู้แต่ผมได้หมวกมาใส่ ไหนมาดูกันอันนี้เป็น quest ใช่ปะ ใช่เป็น quest จริงๆด้วยให้ค่า Rock Dummy ไอพวกนี้เองเหรอ ง่ายว่ะบอกเลยว่าง่ายว่ะ easy เกิน โอ้โหตีไม่เข้าเลย <laughs> ชุบชุบ มาดูกันว่าผมกับมัน ใครจะเหนื่อยก่อน นี่ยิงไฟใส่เรื่อยๆเลย โอ้ท่านผู้ชมแต่มันเริ่มฟาร์มเวลง่ายเนาะแต่ก่อนเนี่ยตอนที่ผมมาเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันฟาร์ม mastery ช้านะ ไม่รู้ดิอันนี้ความคิดส่วนตัวนะตอนมาเล่นเกมนี้เนี่ย ชึบ ตีไปตีไป ยิงไฟใส่ ใกล้ตายอย่างนี้เอ้ยตายแล้ว อุ้ย พอตายแล้วก็ชิวอ่ะพอตายแล้วก็ชิวอ่ะโอ้โหพอตายแล้วก็ง่ายอ่ะพอตายแล้วก็รู้สึกว่าง่ายอ่ะ ยิงโดน2ตัวว่ะ ตอนแรกนึกว่าจะยากเนาะฟาร์มง่ายกว่าที่คิดอีกท่านผู้ชม ตีตีตี นี่ นี่ damage ไฟผมเป็น100อ่ะ
ว้าว
นี่สำหรับคนไหนเนี่ยที่เล่นเกมนี้แล้วก็เนี่ยแล้วมีข้อมูลต่างๆเนี่ยฝากบอกก็ได้ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะขยันฟาร์มแล้วก็เอาของมาโชว์เนาะ โอ้โห แต่ว่ามันก็ฟาร์มง่ายนะถ้าเกิดว่าทำแค่นี้นะ แบบขี้เกียจแบบวิ่งไล่มอนอะไรยากอะแบบมีมอนยืนนิ่งๆให้เราตีง่ายๆโอเคท่านผู้ชมเหลือแค่2ตัวเดี๋ยวผมขอฟาร์ม2ตัวนี้เสร็จเดี๋ยวผมค่อยปิดคลิปเนาะ นี่กระเด็นไป ไป ง่ายนะแล้วอีกอย่างคือผมรู้สึกว่า skill ไฟมัน cooldown เร็วด้วย มันเลยแบบฟาร์มง่ายเนาะ skill ไฟมัน cooldown เร็วดูดิ แป๊บๆก็ cooldown เสร็จละแป๊บๆก็ cooldown เสร็จละ แล้ว damage ไฟมันทีละ100ไงแล้วก็เด้งอีกทีละ7ทีละ7เนาะก็เลยเร็วหน่อย เออว่ะไฟมันมีติดคีด้วยนี่หว่าเมื่อกี้เหมือนเห็น300เนาะ เรียบร้อยง่ายง่ายจัดง่ายจัดโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่าคนไหนชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละ bye อย่าลืมมาเล่นกันด้วยล่ะบอกเลยว่าไม่ใช่วันพีชแต่ก็มีผลปีศาจนะครับ